ไอแฮมไอแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Re:BIRth ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับเราจะมาแชร์แนวทาง ไอ ดี กันอีกแล้วนะครับ episode แรกเนี่ยขอบคุณมากๆนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ feedback และผลตอบรับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมแล้วก็ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเราพยายามเล่นเกมให้สนุกดีกว่านะครับไม่ต้องไปกดดันตัวเองมาก ไม่ต้องไปรีบมากนะครับผมอ่ะอย่างของวันเนี่ยวันสนุกกับการทำแบบนี้นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากเป็นเหมือนคล้ายๆกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งว่าเอ้ยคนที่สายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ยคุณก็สามารถเติบโตได้นะ คุณก็สามารถที่จะเก่งขึ้นได้นะนะครับส่วนคนที่เติมเกมสนับสนุนเกมคุณทำดีมากๆครับเกมจะอยู่ต่อไปได้ก็เพราะเราเติมเราสนับสนุนเกมนั่นเองครับผมขอแค่เป็นกระบอกเกี่ยวกับเรื่องของคนที่สายฟรีงบน้อยครับผมประมาณนั้นละกันเนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ WAN KUNG ด้วยนะจ๊ะโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ดี ของผมว่าตอนนี้เดินทางไปยังไงบ้างนะครับแล้วก็ติดขัดตรงไหนมีวิธีคิดยังไงนะครับผมจะมาแชร์ทั้งหมดเลยนะครับหลังจาก episode ล่าสุดที่ผมลงไปใช่ไหมเวลตัวละครตอนแรกมาสามสิบหกตอนนี้มาเป็นสี่สิบเอ็ดแต่สี่สิบสองแล้วครับเร็วมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ติดด่านนะครับผม สิบสามขีดสามสิบ ยังไม่ได้มีเวลาดูแบบกดออแบบกดมือจริงๆจังอ่ะยังไม่ได้มีเวลาดูสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดันวัวตอนนี้อยู่ชั้นเก้านะครับชั้นสิบไม่ไหวจริงต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะฮะส่วนตัวของอารีนานะครับผมก็อยู่ใน rank ประมาณนี้นะฮะก็ใช้ได้อยู่ก็ไม่ได้แย่มากนะผมก็ตบเป็นตัวของแพทินัมนะครับแพทินัมสามนะฮะก็พยายามแบบตีขึ้นมาอยู่เอาเท่าที่ตัวเราไหวนะฮะประมาณนั้นส่วนตัวของ dungeon ธาตุต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน phase ของชั้นแปดทั้งหมดเลยนะครับชั้นเก้าไม่ไหวจริงๆต้องแบบอัพของอัพอุปกรณ์อีกเยอะนะครับผมประมาณนั้นละกันนะจ๊ะเวลตัวละครครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองประมาณนี้นะครับอืม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวละครกันบ้างว่าตัวละครของเราเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ตัวละครของเรานะครับสวยงามอร่ามแท้มากแล้วก็รู้สึก happy มากๆตัวละครแค่นี้ผมว่าผม enjoy แล้วนะครับผมอ่ะก็เริ่มจากตัวของแทโอนก่อนเลยอันนี้มีความในใจจะบอกมันเยอะมากๆว่าแทงโอกูล้างตู้ไปสองรอบ <laughs> แทโอเนี่ยคือผมอ่ะไม่อยากจะทำ ซี สอง หรอกทุกคนแต่ว่ามันจำเป็นต้องทำ ซี สอง เพราะว่ามันผ่านด่านยาก damage มันปิดมันปิดลำบากครับผมดังนั้นนะผมก็เลยใช้เพชรนะครับจากการฟาร์มเนี่ยมีเท่าไหร่เนี่ยบริหารดีๆอ่ะแล้วเราก็เอาเพชรที่เหลือส่วนต่างที่เหลือที่ได้จากการแลกกุญแจเนี่ยมาเปิดหาตัวของโอป้าของเรานะครับผมก็เปิดไปเรียกได้ว่าเจอ maximum สุดๆนะครับอืมก็เรียบร้อยครับผมแตกครับผม <laughs> ได้ ซี สอง น่าจะพอแล้วนะครับเพราะว่าแค่นี้ก็เก่งแล้วนะครับประมาณนั้นตัวของแทโอของเรานะครับผมก็เน้นในการผ่านด่านเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็เอามาเป็นตัวของด่านธาตุรวมถึงการตีตัวของ content arena ซึ่งไปได้ค่อนข้างเยอะคุ้มค่านะครับที่จะเอาขึ้นหกดาวนะครับผมแล้วก็แนะนำเป็น ซี สอง พอแล้วสำหรับใครที่เกินไปมากกว่า ซี สอง อยากทำเป็น ซี หก ก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมผมมองว่า ซี สอง ก็โอเคแล้วไม่น่าเกลียดแล้วนั่นเองนะครับส่วนอุปกรณ์ที่ผมใส่ผมก็จะใส่เป็นสายแบบ crit damage นะครับเออ crit rate นะครับประมาณนี้อัตราติด critical สองอันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นอยู่ใน phase ของห้าดาวอยู่ยังไม่ได้หกดาวเพราะว่ายังไม่ได้ฟาร์มวัวนั่นเองนะครับอืมก็ ฟาร์มไว้อยู่ที่ประมาณสักแถวๆห้าดาวนะครับผมอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นการโจมตีทั้งหมดนะครับเน้น damage แรงๆเลยนั่นเองครับกายภาพครับ สามพัน ครับผมแล้วก็ cri rate cri rate ของโอป้าของเราเนี่ยแค่เจ็ดสิบก็พอแล้วนะครับแล้วก็ cri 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 damage นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบพอแล้วนะครับอืม ประมาณนี้ก็ค่อยๆพยายามทำทำตัวของน้องไปอยู่นะครับอ่ะตัวนี้เก่งนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปครับบิสกิตตัวของบิสกิตเนี่ยผมได้มาแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีแล้วก็เยอะตัวเนี้ยจริงๆบิสกิตอะผมเอามาลงดันวัวนะครับดันตัวของแบบดันเนื้อเรื่องก็ลงได้นะครับแล้วก็ตัวของ arena ก็ลงได้ตัวของบิสกิตเนี่ยมันมี skill ที่ดีมากๆก็คือ passive ของมันมันจะเป็นการเกาะแตกเอ่อศัตรูทั้งหมดอารมณ์ feeling แบบ S แหละนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่บิสกิตเนี่ยมันโกงกว่า S ก็คือ skill ที่สองนะเออ skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งของ S เนี่ยหลักๆเออ skill ที่หนึ่งของบิสกิตหลักๆเลยอ่ะมันจะเป็นการเพิ่มปริมาณความเสียหายใส่บอสเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการโจมตีจุดอ่อนเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวของเราเนี่ยตีจุดอ่อนได้ง่ายเวลาที่ตีจุดอ่อนบวก critical ด้วยมาบวกกันอ่ะ damage มันจะแรงขึ้นแบบมหาศาลจริงๆดังนั้นอ่ะถ้าพูดกันตรงๆก็คือตัวของบิสกิตเนี่ยเป็นตัวที่ชงในเรื่องของ damage ได้เยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็แรงมากๆด้วยนะครับประมาณนั้นสำหรับตัวของบิสกิตนั่นเองนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าใครที่มีก็เก่งนะครับแต่ว่ามันจะต้องแบบไม่คล้ายๆกับว่าต้องมีตัวละครไปไปด้วยนะครับไม่ตัวน้องมันเก่งแหละแต่ถ้ามีเพื่อนไปด้วยมันจะเก่งไปมากขึ้นนั่นเองนะครับบิสกิตเนี่ยทำ status เนี่ยเน้นถึกไปได้เลยนะฮะอันนี้ผมใส่เป็นบล็อกนะครับอืมใส่บล็อกเลยนะฮะนี่ประมาณนี้แล้วก็ออฟหลักก็จะเป็น เอช พี แล้วก็ Def นะครับผมอ่ะแล้วก็จะใส่เป็นอัตราการบล็อกนะครับประมาณนี้นะครับอัตราการบล็อกสองแล้วก็จะเป็นตัวของ เอช พี แล้วก็เป็น เอช พี ครับเนี่ยนี่ประมาณนี้ครับ คืออัตราการบล็อกเนี่ยมันทำให้ตัวของ damage เนี่ยของศัตรูมาตีเราเบาลงนั่นเองครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะประมาณนั้นละกันนะอันนี้บิสกิตนะครับผมอ่าต่อไปนะครับผมก็คือตัวของ S S ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่าตำแหน่งของบิสกิตเนี่ยมันมาแทน S ได้ค่อนข้างดีนะครับอ่า skill มันคล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีบิสกิต S ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับก็ใส่เป็นคล้ายๆกับบิสกิตเลยเป็นอัตราการบล็อกนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้ผมใส่มานานแล้ว criti critical เนี่ยผมใส่มานานแล้วครับก็เลยไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรมากปัจจุบันนะ S ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับต่อไปครับผมราเชลจริงๆราเชลเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับอันนี้ก็แนะนำเลยจริงๆนะครับถ้าใครที่เป็นสายฟรีจ๋าๆเนี่ยคือแนะนำจริงๆตัวนี้ว่าเจาะรูซะเถอะนะครับเพราะมันใช้ได้เยอะจริงๆสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวของบิสกิตเนี่ยราเชลจะได้แบบมีความแบบสำคัญมากๆเพราะว่าตัวของน้องเองอ่ะไปแบกดันวัวได้ไปแบกตัวของแบบเอ่อมังกรได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะเจาะรูแล้วนะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยผมน่าจะเริ่มเอาไปฟาร์มแบบพวกเอ่อเอ่อดันมังกรแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ในอนาคตอาจจะเจาะรูนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอุปกรณ์ที่ผมแนะนำก็เป็นเซตบล็อกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่า damage เลยนั่นเองครับเออค่าค่าป้องกันนะครับเน้นถึกๆหน่อยนะฮะอ่ะก็อัตราการบล็อกของเราจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่ายังอยู่ในแบบ phase กึ่มๆอยู่นั่นเองนะครับอืม ต่อไปครับผมสำหรับตัวของเอสปาร่าอันนี้เพิ่งได้มาเลยเพิ่งได้มาได้มาปั๊บคือด้วยความที่เราฟาร์มแบบกีกี้เยอะมากๆทุกคนฟาร์มกีกี้เยอะมากผมฟาร์มแบบกีกี้เพื่อที่จะหาเพชรเนาะเอาเพชรเนี่ยมาคล้ายๆกับว่าเปิดหาตัวละครเนี่ยวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเราก็เลยมีตัวกีกี้เอาขึ้นหกดาวเยอะมากพอพอแบบได้เอสปาร่ามาปั๊บผมก็เลยแบบใช้เวลาเจาะรูแค่แป๊บเดียวเจาะรูปุ๊บปุ๊บปุ๊บเจาะเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เหมือนคล้ายๆกับว่าใส่ตัวของอุปกรณ์ได้แล้วเรียบร้อยเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยผมเอามาจากตัวของ sniper เลยนะครับอุปกรณ์ <laughs> คือแบบก๊อปปี้วางนะครับผมประมาณนั้นนะครับนี่ประมาณนี้ก็ใส่เป็นเซต cri นะครับผมอ่าเซตเป็นเรื่องของเกี่ยวกับนักฆ่านะครับผมประมาณนี้เซต cri ของเรานะครับก็จะมี เอช พี ช่องหนึ่งเพราะว่ามันยืนไม่ไหวทุกคนมันบางเกินนะฮะตัวของเอสปาร่านะครับผมทำ cri rate เพียงแค่หกสิบเพียงพอแล้วแต่ไม่แนะนำให้ต่ำกว่านะครับผมหกสิบขึ้นไปจะดีนะครับผมแต่ว่าหกสิบกำลังดีนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวของน้องก็หม่อมบางมากครับแล้วก็ damage มันค่อนข้างเบานะครับอืมเอสปาร่าผมยังอยู่ใน phase ที่แบบต้องทำหกดาวมากกว่านี้นะครับประมาณนั้นละกันเนาะเอสปาร่าโนหนึ่งนะครับต่อไปครับผมอีวานนะครับผมอ่า ตัวของอีวานนะครับผมใส่เป็นตัวของแบบสายเอ่อป้องกันเลยนะครับผมก็ใส่เป็นตัวของแบบผู้พิทักษ์นะครับผมอ่ะอันนี้ก็ใส่ครบสี่เซตก็จะบวกพลังป้องกันสี่สิบห้ากับในเรื่องของต้านทานเอฟเฟกต์ยี่สิบนะครับไม่ค่อยติดสถานะนะตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็เรื่องของพลังป้องกันใน สองพันห้าร้อย ถือว่าเยอะมากครับแล้วก็ เอช พี อ่ะอยู่ที่ เจ็ดพัน เลยนั่นเองครับอีวานเนี่ยเก่งมากนะทุกคนอันนี้เป็นตัวที่สองที่ผมเจาะรูน้องเลยนะตัวแรกเนี่ยผมเจาะรูแทโอใช่ปะตัวที่สองผมเจาะรูอีวานเว้ยอีวานเพราะว่าผมใช้ผ่านด่านเยอะลงด่านต่างๆเยอะมากนะผมแบกแบบแบกเยอะจริงๆตัวเนี้ยถ้าพูดกันตามหลักเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่เจาะรูคุ้มค่าที่สุดแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับมือใหม่ใครที่อยากจะรู้ว่าเอ่อ timing การเจาะรูตัวที่สองนอกจาก แทโอคือใครผมแนะนำอีวานนะครับแม่งเก่งชิบหาย <laughs> เก่งมากนะผมอ่ะก็แนะนำนะครับผมอุปกรณ์ผมแนะนำเป็นเซตในเรื่องของแบบเอ่อพิทักษ์นะครับแล้วก็เน้นไปทาง def เป็น off หลักนะครับนี่ def เปอร์เซ็นต์ off หลักเลยแบบนี้นะครับนี่เห็นปะ ประมาณนี้ครับตัวนี้เก่งมากพาแบกแบบสังขารแบบสุดๆนะฮะต่อไปนะครับผมก็คือน้องตัวของคารอนตัวนี้หายากมากผมอยากอัพ skill ไป ซี หก แล้วนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีจริงๆทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเอาตามมีตามเกิดครับคารอนหายากมากด้วยความที่ผมเปิดไม่ค่อยได้เปิดตัวของเพชรสักเท่าไหร่เพื่อนๆเพราะว่าเพชรเนี่ยผมเปิดหาแค่แทโอเฉยๆนะครับแล้วก็พอเปิดมาเสร็จปั๊บเนี่ยตัวละครแทไอตัวของคารอนอ่ะมันไม่ค่อยได้ซ้ำนะครับก็เลยได้เป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัวของน้องเนี่ยค่อนข้างถึกนะครับผมก็พลังโจมตีเวทพันสี่ครับแล้วก็ตัวของป้องกันเนี่ยพันสี่เลือดเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน นะครับผมแล้วก็อัตราการบล็อกเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้แย่ตัวนี้ค่อนข้างถึกครับตัวที่ผมใส่ก็จะเป็นพลังป้องกันนะครับผมเน้นไปความถึกเข้าสู้นะพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของอ่าพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับเอาง่ายๆคือเน้นแบบถึกๆเข้าสู้นั่นเองนะครับสำหรับตัวของคารอนตัวนี้ใช้งานเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขาดันเนื้อเรื่องนะครับผมเป็นตัวของเอ่อไอบอสวัวนะครับผมรวมถึงดันท่าต่างๆก็ใช้ได้หอก็แจ่มตีคนก็ได้นะครับเก่ง เจาะรูตัวที่สามผมเจาะรูตัวนี้นะอืม เจาะรูตัวที่สามเนี่ยผมเจาะรูตัวของคารอนเลยนั่นเองนะครับต่อไปครับผมตัวละครเลอันนี้เป็นตัวแจกเนาะอันนี้ก็ใส่อุปกรณ์ที่แบบ แจกไปก่อนก็ใส่เป็นอัตราติด critical ครับแล้วก็เป็นการโจมตีทั้งหมดนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดไปผมอะไม่ค่อยได้เปิด scroll เยอะมากขนาดนั้นนะครับตัวละครมันก็เลยไม่ค่อยซ้ำอ่ะประมาณนี้นะครับตัวเลเนี่ยผมใช้ในการผ่านตอนนี้หลักๆก็จะเป็น dungeon ธาตุนะครับบาง dungeon ที่ต้องใช้แบบการแปะสถานะพวกพิษเลือดไหลเงี้ยเออตัวนี้ใช้ได้นะครับผมอ่ะต่อไปครับผมสลับตัวของ Black Rose นะครับผมตัวของ Black Rose เนี่ยผมเจาะรูน่าจะเป็นตัวที่สามกับตัวที่สี่นี่แหละผมลืมแหละนะครับตัวของ Black Rose เนี่ยตัวหลักๆเนี่ยเราเอามาเล่นในการผ่านตัวของแบบบอสวัวเนาะในการเคลียร์ลูกน้องใช่ไหมครับอ่ะตัวนี้จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าเก่งมากนะแล้วก็เซตที่ผมใช้ก็จะเป็นเซต cri จริงๆถ้าผมอยากจะใช้จริงผมอยากจะใส่เป็นเซตบล็อกนะฮะเพราะว่าเซตบล็อกเนี่ยมันค่อนข้างทำให้ damage เนี่ยที่เราได้รับเนี่ยเบาลงค่อนข้างเยอะนะครับผมก็รู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวยืนหน้าด้วยถ้าใส่เซตบล็อกได้ก็น่าจะ work แล้วก็เน้นไปทางในเรื่องของแบบเอ่อ critical เอ่อโจมตีทั้งหมดอย่างเงี้ยน่าจะได้นะครับโดยที่ไม่ต้องแบบมาพะวงว่าจะตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่ะซึ่งตัวเนี้ยจริงๆต้องเป็นโจมตีทั้งหมดนะครับแต่ว่าแบบมันยังไม่ไหวนะฮะเออก็ใส่เป็นประมาณนี้ไปก่อนแก้ขัดได้นะครับผมถือว่าไม่ได้แย่อันนี้ผมลงชั้น บี เก้า หรือชั้นเก้าวัวเนี่ยได้สบายมากๆเลยนะครับผมอ่ะ Black Rose นะฮะอืม ต่อไปครับผมสำหรับตัวของ ยู อี นะครับ ยู อี ตัวนี้เก่งนะเป็นตัว support นะครับชั้นยอดเลยนะครับเพราะว่า skill ของน้องมันมีการฟื้นฟูต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นการชุบชีวิตเพื่อนของเราที่ตุยเนี่ยสองตัวนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้จริงๆอ่ะถ้าใครที่มีตัว support อย่างไอตัวของลีน่าเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ทดแทนได้นะครับตำแหน่งคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าลีน่าจะดีกว่านะเพราะมันฮิวแรงนะฮะตัวนี้จริงๆผมใช้เป็นเป็นแบบ rune เออเป็นตัวอุปกรณ์แบบกึ่มๆอ่ะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เน้นถึกๆเข้าไว้นะฮะประมาณนี้ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้เยอะมากสักเท่าไหร่ส่วนมากที่ใช้ก็จะผ่านผ่านด่านเนื้อเรื่องครับแล้วก็จะเป็นดันธาตุบางธาตุนะครับผมอ่ะเพราะเรายังไม่ได้เป็นโฟกัสมังกรมากเนาะเออประมาณนั้นนะครับต่อไปครับผมรีโอรีโอเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าผมใช้ในการผ่านตัวของดันธาตุเป็นหลักนะครับอันนี้ก็เน้นโฟกัสไปในเรื่องของแบบเอาแค่ห้าดาวบวกห้าพอแล้วนะครับไม่ต้องถึงขั้นหกดาวนะแต่ว่าถ้าจะไป บี สิบ ชั้นสิบยังไงก็ต้องหกดาวทุกคนเพราะว่ามันไม่ค่อยมันมันตายก่อนอ่ะเออแล้วก็เซตที่ผมใส่ก็จะเป็นเซตถึกเลยนะครับผมอ่ะแบบเน้นถึกๆเข้าสู้นะฮะประมาณนี้เออตัวนี้ยังไม่ไม่ค่อยสวยมากใส่แบบขัดๆไปก่อนนะครับผมอ่ะ ต่อไปครับผมร้านนี้อ่ะอันนี้ก็เอามาผ่านด่านเหมือนกันนะครับอันนี้ใส่เซตอะไรก็ได้เน้นถึกๆเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าเราเอามาผ่านแบบด่านในเรื่องบางด่านนะครับแล้วก็เอามาลงในเรื่องของแบบตัว dungeon dungeon ธาตุบางด่านนั่นเองครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะต่อไปครับผมโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เนี่ยมีแนวโน้มที่ผมจะเอาขึ้นหกดาวสูงมากเพราะว่าดันธาตุแสงมันยากมากๆซึ่งโจ๊กเกอร์เนี่ยมันมีโอกาสได้ใช้สูงแล้วก็ปั้นได้ใช้ในเชิงระยะยาวโอเคอยู่นะครับสำหรับตัวของโจ๊กเกอร์แต่ตอนนี้ยังยังไม่คิดว่าจะเอาขึ้นนะครับยังอยู่ใน phase ที่ว่าถ้าเราได้ลงธาตุแสงเยอะๆจริงๆน่าจะเอาขึ้นนะครับผมอ่ะก็ใส่เป็นเซต cri นะครับอืม เน้นในการทำ damage หน่อยนะครับสำหรับตัวของเจอร์เกอร์นะก็จะเน้นธาตุแสงเป็นหลักนะครับต่อไปครับผมโคอี้ครับผมอ่าโคอี้ก็เป็นตัวแบบห้ามฮิวเนาะอันนี้เอาไปลงดันธาตุนะครับบางดันธาตุเท่านั้นเอานี้ห้าดาวพอแล้วแล้วก็ใส่อุปกรณ์นะครับผมก็เป็นตัวของพลังป้องกันเป็นหลักนั่นเองนะครับเอาง่ายคือถึกๆเข้าไว้นะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะทีเนี้ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมผมถึงสามารถเจาะรูตัวละครเนี่ยได้เยอะขนาดนั้นมันมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับผมเจาะรูมาหนึ่งตัวสองตัว สามตัว สี่ตัวห้าตัวหกตัวนะครับผมอ่ะประมาณนี้เจาะตัวละครมาหกตัวทำได้ยังไงสายฟรีมันเพชรไม่หมดเหรอจี้ไม่หมดเหรอใจไม่หมดเหรอตัวละครไม่หมดเหรอนะครับผมหลายคนก็สงสัยกันเนาะคือหลักๆเลยผมอ่ะจะใช้เวลานะครับในการฟาร์มตัวของแบบดันวัวเนี่ย เอาแป๊บหนึ่งนะอัศวินเต็ม ถ้าในกรณีที่อัศวินเต็มนะเพื่อนๆเข้ามาคลังเนาะแล้วก็เข้ามาคำว่าอัศวินที่พัฒนาครับมาตรงนี้นะครับกดเลือกทั้งหมดครับปุ๊บแล้วกดเก็บนะครับนี่อัศวินที่ผมมีการพัฒนาแล้วก็จะประมาณนี้เห็นปะ ลั่นครับลั่นจัดนะครับเก็บเข้าคลังเลยนะครับเก็บเข้าคลังแล้วก็อันนี้ที่ยังไม่พัฒนาก็จะอยู่ในเฟสนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากได้ตัวดีๆนะครับเราก็เอา monster หนึ่งดาวออกมาอย่างนี้ครับอืมเอา monster หนึ่งดาวเข้าคลังไปแล้วก็เก็บปุ๊บ แล้วก็เลือกเป็น monster สองดาวสามดาวขึ้นไปนะครับแล้วก็กดเลือกทั้งหมดปุ๊บแล้วก็สลับมานี่เราก็จะได้ตัวละครที่แบบสำคัญสำคัญแล้วแต่หนึ่งดาวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นกีกี้ไปหน่อยนะครับผมหนึ่งดาวเนี่ยเราไม่ค่อยได้โฟกัสมากก็ปล่อยปล่อยจอยไปเก็บเข้าคลังไปนะครับเพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรอยู่พอสมควรเนาะเปลืองในเรื่องของกุญแจนะครับแต่ว่าช่วงหนึ่งอ่ะผมใช้เยอะนะครับอืมทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการเจาะรูกันก่อนนะครับผมอ่ะตัวของการเจาะรูเนี่ยหลักๆเลยเราต้องวางแผนก่อนว่าเราอ่ะจะเจาะรูตัวละครไหนอืม โอเคเราอ่ะจะเจาะรูตัวละครไหนเราต้องวางลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างเงี้ยพอเราวางเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเอ้ยตัวละครที่เราต้องการเนี่ยมันจะต้องใช้ทรัพยากรยังไงบ้างนะอย่างเงี้ยครับผมอ่ะพอมาช่วงแรกๆเนี่ยผมก็ผ่านเนื้อเรื่องเอาเท่าที่เราผ่านไว้ก่อนพอผ่านไหวเสร็จปั๊บเนี่ยอย่างของผมตอนเนี้ยมันจะติดอยู่ที่ประมาณสักแถวๆสิบสามขีดสามสิบใช่ไหมมันยังผ่านไม่ได้นะครับพอมันยังผ่านไม่ได้เสร็จปั๊บผมก็ฟาร์มด่านสิบสามไปก่อนถามว่ามันคุ้มมากกับการที่จะต้องแลกตัวของจี้มาฟาร์มไหมแลกกุญแจมาฟาร์มไหมมันก็ถ้าพูดกันตรงๆในภาพรวมมันก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าเราต้องการที่ ไอ ดี เติบโตไปไงก็รู้สึกว่าเออมันก็ถ้าในการพัฒนา ไอ ดี ยังไงมันก็ต้องทำเนาะเออเราก็เลยเหมือนคล้ายๆกับว่าปล่อยฟาร์มไปเรื่อยๆปล่อยฟาร์มนี้ที่นี้คือผมฟาร์มอย่างเดียวเลยฟาร์มเอาแบบเพชรอย่างเดียวฟาร์มเอาตัวกิกกี้ขึ้นเป็นตัวของแบบสามดาวเอ่อเลเวลตันสี่ดาวเลเวลตันนะพอฟาร์มไปเสร็จปั๊บเนี่ยพอมันเริ่มเลเวลเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็เหมือนคล้ายๆกับว่ามาผสมอ่ามาคำว่าผสมเนาะเออมาตีบวกกับผสมเนี่ยครับ นี่มาตีบวกของมาตีบวกแบบกีกี้พวกเนี้ยที่ผมฟาร์มไปก่อนหน้านี้ที่มันเป็นเลเวลตันนะมาตีบวกห้าแล้วก็มาผสมไปเรื่อยๆทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้หกดาวมาหกดาวเปล่าๆมาพอได้หกดาวเปล่าๆมาเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ทำการเจาะรูนะครับ cycle ของผมในการฟาร์มเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เท่านั้นเลยผมจะไม่ใช้ตัวของแบบอ่า ผมจะไม่ใช้ตัวของแบบเอแจเนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่าแบบกุตตี้เนี่ยไปฟาร์มในเรื่องของ raid เลยนั่นเองครับเพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมต้องการเจาะรูก่อนผมยังไม่ได้อยากจะมาผ่านด่านวัว บี เก้า บี สิบ ขนาดนั้นผมยังไม่ได้อยากได้อาวุธเพราะว่าอาวุธที่ผมมีตอนนี้ห้าดาวที่ผมมีอยู่มันพอใช้ได้อยู่มันไม่ถึงขั้นแบบเอ้ยต้องหกดาวเท่านั้นนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกแค่ว่าเอ้ยหก ห้าดาวที่เรายังมีอยู่เนี่ยมันยังพอไหวนะมันยังพอผ่านได้อยู่ก็เลยค่อยๆฟาร์มเจาะรูไปเรื่อยๆเออ พอฟาร์มเจาะรูไปเรื่อยๆครับเราก็ค่อยแบ่ง phase มาฟาร์มตัวของปีศาจวัวมากขึ้นคือตอนเนี้ย ไอ ดี ของวันเนี่ยหลักๆเลยนะครับมันจะอยู่ใน phase ของการฟาร์มเพื่อที่จะวนตัวของเพชรนะครับหรือวนตัวของแบบแจวนแจเสร็จปั๊บเนี่ยเรามีส่วนต่างที่เหลือเท่าไหร่เนี่ยเราค่อยไปฟาร์ม raid นั่นเองครับมันต้องทำแบบเนี้ยควบคู่กันไปเรื่อยๆไม่งั้นน่ะแจของเราจะไม่พอนั่นเองนะครับประมาณนั้นแจหายากมากเกมเนี้ยถ้าไม่เติมเลยเป็นสายฟรีอะแจหายากที่สุดเลยจริงๆทุกคนดังนั้นน่ะถ้าเพื่อนๆบริหารแจไม่ดีพอเนี่ยคุณก็ ไอ ดี คุณก็ไม่ค่อยโตนะครับผมอันนี้พูดจริงๆนะครับอืมแต่ถ้าใครที่เป็นสายเติมเนี่ยเอาตามสบายเลยนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดของ ไอ ดี ว่าเราบริหารทรัพยากรยังไงเรามีการทำแบบไหนมีการวางแผนยังไงบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวละครกีกี้ของเรานะครับผมอ่ะตัวละครกีกี้ของเรามันจะมีการแจกการ์ดเนาะแบบเอ่อการ์ดเปิดสองดาวสามดาวผมแนะนำให้เพื่อนๆเก็บไว้เนาะแล้วก็แนะนำนะครับว่าถ้าตัวละครที่เป็นตัวของแบบหนึ่งดาวอย่างเงี้ยหนึ่งดาวมันมีเยอะใช่ไหมหนึ่งดาวเนี่ยของเรามันมีเยอะมากๆเนี่ยแนะนำให้เก็บเข้าไปในคลังก่อนนะครับไม่ต้องไปปั้นหนึ่งดาวนะครับถ้าในกรณีที่เพชรหนึ่งเราไม่หมดสองตัวละครไม่หมดจริงๆอ่ะเราไม่ต้องปั้นนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าถ้าปั้นหนึ่งดาวมันเสียแบบมันเปลืองอ่ะสำหรับผมคือมันเปลืองมากนะครับผมถ้าตามหลักๆจริงๆอ่ะผมแนะนำเป็นสองดาวสามดาวสี่ดาวไปเลยแต่ถ้าเป็นสายฟรีสี่ดาวจะหายากก็จะแนะนำเป็นสองดาวกับสามดาวมากกว่านะครับประมาณนี้ถ้าเราปั้นเสร็จเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เอามาโยนเข้าคลังแบบนี้เพื่อที่จะทำแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าถ้าในกรณีที่เราอยากจะเอาตัวละครตัวหนึ่งขึ้นหกดาวเราถึงจะเอาได้แบบทันท่วงทีนั่นเองสมมติ ติ๊กต่างอ่าผมรู้สึกว่าอุ้ยผมอยากจะเอาตัวละครของผมเนี่ยขึ้นหกดาวแล้วผมต้องทำยังไงบ้างอ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคอันนี้เก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าไม่น่ากดออกมาหมดเลยนะครับบางตัวผมไม่รู้ว่ามันเก่งไม่เก่งอ่ะผมเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเก็บไว้ก่อนมันดีกว่าไงมัน safe กว่านะครับทุกคนเนี่ย เก็บไว้ก่อนมัน safe กว่านะครับเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้ก่อนมัน safe กว่าครับแบบตัวไหนแบบอาจจะเป็นสี่ดาวผมไม่รู้หรอกว่ามันเก่งไม่เก่งอ่ะผมเก็บไว้อย่างเดียวนะครับผมอ่ะสมมติว่ามันเป็นตัวของแบบอ่าสามดาวพวกเนี้ยเต็มหมดแล้วนะครับผมอ่ะสองดาวสามดาวเต็มหมดผมก็จะเอามาผสมครับแบบนี้ อัศวินนะครับผมพัฒนาการครับอัปเดตครับไหนอัปเดตตัวละครของเราเราจะเริ่มจากตัวของสี่ดาวก่อนนะครับผมอ่ะก็ สี่ดาวไม่มี มีแค่สามดาวแสดงว่าผมน่าจะเจี๊ยบไปหมดแล้ว <laughs> หรือไม่ก็วิวัฒนาการอ่าตัวของผสมผสมไม่มีโอเคอัปเกรดดาวสามดาวครับไล่จากสามดาวเลยผมทำแบบนี้จริงๆนะเพื่อนๆแต่ว่า ผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับใครที่ ยังไม่ได้รีบมากขนาดนั้นนะครับผมถ้าเราแบบเหมือนคล้ายๆว่าชิวๆได้ก็เอาไปนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ติ๊กนะครับผมเป็นเลเวลสูงสุดนะครับนี่หนึ่งถึงสามดาวได้ครับผมกดบันทึกแล้วก็กดลงทะเบียนนี่เห็นไหมมันก็จะมาแต่ว่ามันจะเป็นเลเวลเต็มแล้วนะครับอ่ะเป็นเลเวลเต็มเราถึงจะมากินนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเลเวลเปล่ามากินเนี่ยเราจะไม่ได้แบบเหมือนจะเราไม่ได้อะไรเลยเพื่อนๆมันค่อนข้างที่จะเสียในเรื่องของเพชรไปมากพอสมควรนะครับอ่ะนี่ก็กินไปแบบนี้ครับเห็นไหม ก็ตีบวกครับอ่ะสมมติผมตีบวกห้าครบหมดแล้วนะครับผมก็จะเอามาผสมเอามาผสมกดลงทะเบียนมันก็จะตัวของสามดาวก็จะเป็นสี่ดาวทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับถามว่ามันใช้เงินเยอะไหมจริงๆมันใช้เงินเยอะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันจะใช้เยอะในรูปแบบของประมาณว่า เออมันจะมี return กลับมาเออมันจะไม่ได้แบบขาดทุนขนาดนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมสมมติว่าอันนี้มันเป็นสี่ดาวแล้วผมก็อัพสี่ดาวไปก่อนเห็นไหมสี่ดาวแล้วเราก็ติ๊กนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของแบบเออหนึ่งดาวสองดาวสามดาวเลเวลต่ำนะเออเลเวลสูงสุดนะกดติ๊กไปปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับว่าเอ้ยไอตัวที่มันเลเวลต่ำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยแล้วเราก็กดกินไปแต่ผมแนะนำให้อัพทีละเยอะๆนะครับมันช่วยได้นะครับผมประมาณนั้นนี่คือเทคนิคทั้งหมดนะครับที่ทำให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยเติบโตจริงๆนะครับสำหรับสายฟรีจริงๆมันจะค่อยๆค่อยเป็นค่อยๆไปครับแต่ว่าการทำแบบนี้สิ่งที่เราจะได้รับผลเสียกลับมาก็คือตัวละครของเราเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์อ่ะมันไม่ได้แบบเยอะมากหรือแบบอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันจะไม่ได้หกดาวเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมสิ่งที่เราจะได้ก็คือการเจาะรูนั่นเองนะครับแล้วก็กับเงินที่มันเยอะมากๆคือถ้าผมไม่ได้ไปตีไอไอเทมมั่วซั่วตัวอะไรเงี้ยเงินของผมน่าจะประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ได้นะครับด้วยการฟาร์มแบบนี้แหละวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามีประโยชน์หรือเปล่านะครับผมเพียงแค่มาเล่าในเรื่องของ timing ว่า ไอ ดี สายฟรีตอนนี้เป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับ